เอาแล้วยังไงเฟอร์จิล ฟานไดค์ไม่เคยแพ้เลยสักเกมเมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับทางด้านของเออร์ลิง บอลฮาแลนด์ เอาแล้วยังไงทำไมลิเวอร์พูลถึงลดความเสี่ยงได้หากซาร่าต่อสัญญา1ปี เอาแล้วโรเบิร์ตสันชี้ลิเวอร์พูลยังไม่คิดในเรื่องของการลุ้นแชมป์แม้จะเชือดแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-0 ได้ก็ตามทีนะ เอาแล้วยังไงเรียบร้อยซาร่าตัดสินใจแล้วอนาคตกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลปมหมดสัญญาในฤดูกาลนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้เฟอร์จิล ฟานไดค์ประกันหลังตัวหลักของสโมสรลิเวอร์พูลและก็ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เองนั้น ได้สร้างสถิติที่น่าทึ่งในการเผชิญหน้ากับเออร์ลิง บอลฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยฟานไดค์ไม่เคยแพ้เลยสักเกมเดียวเมื่อได้ลงสนามเจอกับทางด้านของฮาแลนด์ไม่ว่าจะเป็นในนามของสโมสรลิเวอร์พูลหรือทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็ตามทีฟานไดค์พบกับฮาแลนด์ทั้งหมด 5 นัดในทุกรายการในการแข่งขันและสามารถเก็บชัยชนะได้มากถึง 4 นัดโดยเสมอเป็นแค่ 1 นัดซึ่งเป็นทางด้านของสถิติที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและความมั่นคงในการเล่นของฟานไดค์ในการป้องกันกับผู้เล่นระดับโลกอย่างเออร์ลิง บอลฮาแลนด์นอกจากนี้ฟานไดค์ยังคงสามารถจำกัดอิทธิพลของฮาแลนด์ในเกมต่างๆได้อย่างดีเยี่ยมซึ่งก็เป็นการยืนยันถึงความสามารถในการป้องกันที่ยอดเยี่ยมของกองหลังรายนี้การที่ฟานไดค์สามารถป้องกันฮาแลนด์ได้อย่างต่อเนื่องหลายๆนัดนั้นยิ่งทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกซึ่งทั้งความสามารถในการอ่านเกมความแข็งแกร่งทางกายภาพและการคุมพื้นที่ในสนามของเขาทำให้เขานั้นกลายเป็นผู้เล่นที่ยากที่จะชนะได้แม้จะต้องเผชิญกับกองหน้าที่มีความเร็วและความเฉียบคมเช่นฮาแลนด์ในครั้งนี้ก็ตามที เอาละยังไงข่าวจากไซมอนชิลแห่ง ดิ แอธเลติกเปิดเผยบอกว่าหลังลิเวอร์พูลกับ Mohamed Salah พูดคุยประนีประนอมเรื่องสัญญาฉบับใหม่จนตอนนี้อาจเป็นไปได้นะว่าซาร่าเนี่ยพร้อมที่จะต่อสัญญาไปอีก1ปีแม้เขาจะได้สัญญาระยะมากยาวมากกว่าหากเป็นแบบนั้นจริงลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลยนะ โดยอย่างที่ทราบกันดีว่า FSG กลุ่มทุนเจ้าของสโมสรระมัดระวังเสมอเวลาที่พินิจเรื่องการต่อสัญญาในระยะยาวให้กับผู้เล่นที่มีอายุมากกว่า 30 ปี การทำให้องค์กรแห่งนี้มีบดุลทางธุรกิจยั่งยืนเป็นไอเดียที่สมเหตุสมผล เพราะเมื่อนักเตะอายุมากขึ้น พวกเขาก็จะเริ่มฟอร์มตกตามไปด้วยในครั้งนี้ แต่สำหรับทางด้านของซาร่าเองนั้นไม่ใช่ที่อายุ 32 ปี เหมือนปกติทั่วไปของเขายังคงแข็งแกร่งกว่าบวกกับผลงานที่ไม่เสื่อมถอยว่ากันตามจริงระดับการเล่นดีขึ้นมากกว่าช่วงซีซั่นก่อนด้วยซ้ำไปเยอะเลยนะอย่างไรก็ตามเมื่อถึงเดือนมิถุนายนซาร่าจะอายุ 33 ปีและหากสโมสรน้อมรับความต้องการของนักเตะที่อยากจะได้สัญญา 3 ปีถึงเวลานั้นตัวซาร่าก็จะอายุประมาณ 36 ปีแน่นอนว่าสโมสรเองก็มองถึงเรื่องความเสี่ยงเรื่องการใช้เงินความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกรณีที่เลวร้ายที่สุดหากว่าซาร่าฟอร์มตกหรือว่าร่างกายไม่พร้อมสโมสรก็คงไม่อยากจะให้ผู้เล่นที่อายุ 34 ปีรับค่าเหนื่อยมหาศาลนั่งรอโอกาสบนมานั่งสำรองหรือว่ารักษาตัวเป็นเวลา 2 ปีจนกว่าจะหมดอายุสัญญาหรือว่ามุมกลับกันซาร่าเองยังสานต่อความยอดเยี่ยมในครั้งนี้ได้มันก็เป็นไปได้อีกว่าทั้งสโมสรกับนักเตะจะกลับมาคุยเรื่องแผนสัญญากันอีกครั้งหรือไม่ ฉะนั้นการต่อสัญญาอีก1ปีก็คือการลดความเสี่ยงสโมสรไม่ต้องรีบรออะไรเลยหากว่าซาร่ายอมรับในเรื่องนี้ได้แต่ก็กลัวว่าถ้าเกิดเรื่องเลวร้ายอย่างที่ว่าจริงเมื่อสัญญาก็1ปีทั้งสองฝ่ายก็จับมือกับเขาและบอกลากันได้เลยอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีของสโมสรคือในระยะเวลา1ปีทีมงานสรรหาที่มี3หัวเรืออย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดผู้บริหารฝ่ายฟุตบอล FSG ริชาร์ดฮิลผู้ในการการกีฬาและก็เดฟฟาวโรผู้ในการฝ่ายแมวมองจะมีเวลามากขึ้นในการหาตัวแทนของซาร่าจำนวนเงินค่าตัวกับค่าเหนื่อยจะไปซื้อใช้ซื้อตัวแทนของเขาก็น่าจะสูงกว่าสัญญา1ปีที่ซาร่าอาจจะอยากได้อีกด้วยซาร่าเนี่ยเป็นนักเตะที่พิเศษสร้างผลกระทบกับเกมได้เป็นอย่างดีเป็นเรื่องยากที่จะหาใครมาแทนที่ได้สมบูรณ์แบบการต่อสัญญา 12 เดือนอาจจะเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลที่สุดในด้านของการเงินและเมื่อมองในแง่ของการกระตุ้นมันก็อาจจะทำให้ซาร่ามีความมุ่งมั่นเพื่อจะพิสูจน์ตนเองว่าสมควรได้รับสัญญาฉบับใหม่ต่ออีกไหมมันเป็นการประนีประนอมที่สมบูรณ์แบบเมื่อพิจารณาถึงเรื่องที่ว่าค่าเหนื่อยที่ซาร่าต้องการนั้นไม่ได้สูงจนเกินเหตุไปแน่นอนว่าไม่มีทีมใดที่ควรจะยอมทำตามคำเรียกร้องของนักเตะไม่ว่าเขาจะต้องการอะไรก็ตามทีแต่อีกด้านหนึ่งต้องยอมรับนะว่าซาร่าเองนั้นก็สมควรได้รับเงินก้อนโตเช่นเดียวกันเขาเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกที่เล่นได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ และก็เป็นหนึ่งในนักเตะฟอร์มกำลังร้อนแรงที่สุดในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ เขาเชื่อว่าตนเองมีโอกาสจะไปถึงจุดพีคได้และก็ยังคงเล่นในระดับที่สูงได้อีกหลายปีซึ่งไม่มีใครโต้แย้งในเรื่องนี้ได้ซาร่าที่มีความฮึกเหิมเอามากๆเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในคู่แข่งที่ลิเวอร์พูลควรจะต้องรู้สึกหวาดกลัวมากที่สุดเหมือนที่ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกต้องเผชิญกับความรู้สึกแบบนั้นช่วง4เดือนที่ผ่านมาข้อเสียของการต่อสัญญาระยะสั้นก็คือปัญหาเรื่องการต่อสัญญาอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้โดยความไม่พอใจจากกลุ่มแฟนบอลที่จะกลับมาอีกครั้งในตอนที่ต้องมีการตัดสินใจกันอีกหนว่าจะต่อสัญญากับซาร่าหรือไม่ เกมที่แอนฟิลด์นัดที่ผ่านมายังคงมีป้ายของเดอะคอปเชิงเรียกร้องให้ FSG ยอมมอบเงินให้ตามที่ซาร่าต้องการซึ่งกระนั้นการต่อสัญญา 1 ปีก็ดูเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในระยะสั้นและก็ระยะยาวมันช่วยทำให้ลิเวอร์พูลยังคงมีลุ้นแชมป์ทั้งภายในประเทศและในรายการระดับทวีปยุโรปในฤดูกาลนี้รวมถึงซาร่าเองก็กำลังมีความมุ่งมั่นที่จะคว้ารางวัลบอลลงดอร์มาครองให้จงได้และยังทำให้ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการหาตัวแทนด้วยซ้ำไปในครั้งนี้ อะไรยังไงลิเวอร์พูลเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ 2-0 เมื่อคืนวันอาทิตย์ทำให้พวกเขาเนี่ยนำห่างไปเป็น 11 แต้มและห่าง จากอันดับ 2 อยู่ 9 แต้มในเวลานี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งแอนดี้ โรเบอร์สันกองหลังลิเวอร์พูลเปิดเผยได้ว่าทีมยังไม่ได้คิดถึงการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในตอนนี้โดยยังคงเน้นไปที่การแข่งขันในแต่ละนัดเท่านั้นหลังจากที่พวกเขานั้นสามารถเอาชนะได้ทั้งแชมป์ยุโรปอย่างทางด้านของเรอัลมาดริดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้เราคิดแบบเกมต่อเกม 100% ร็อบโบกล่าวเมื่อถูกถามถึงการแข่งขันในการลุ้นแชมป์นี่เพิ่งจะเดือนธันวาคมยังเร็วจนเกินไปตอนนี้รู้สึกเหมือนเรามีเกมกันพรุ่งนี้เลยเป็นช่วงเวลาที่ตารางแน่นเอียดเลยก็ว่าได้เราเพิ่งจะผ่านทั้งเรอัลมาดริดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้มาแต่วันพุธนี้เรายังต้องไปเยือนนิวคาสเซิลซึ่งเป็นสนามที่ไม่เคยง่ายเลยนะและเกมมักจะสูสีเสมอมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าชนะเกมใหญ่แต่ไม่รักษาฟอร์มในเกมนัดถัดไปได้เราต้องเดินหน้าต่อไปทีละเกมในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นไม่มีการประกาศแชมป์กันในช่วงเดือนธันวาคมทุกอย่างตัดสินกันในช่วงเดือนพฤษภาคม หวังว่าเราจะอยู่ตำแหน่งที่เรียกว่าที่ดีในตอนนั้นเราแค่ต้องรักษาโมเมนตัมและก็เดินหน้าต่อไปถ้าทำได้หวังว่าจะอยู่ในจุดที่ดีเพื่อจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ผมไม่คิดนะว่าเรายังคงอยู่ในระดับที่ผู้จัดการทีมต้องการแต่เราต้องกำลังมุ่งหน้าไปทีละเกมเมื่อคุณชนะและก็อยู่ในช่วงที่ดีมันสำคัญที่ต้องรักษาฟอร์มและก็เก็บ3แต้มให้จงได้ในทุกนัดที่ลงเล่นร็อบโบได้กล่าวสรุปปิดท้าย เอาละยังไงแฟนหงแดงรอลุ้นได้เลยเมื่อซาร่าตัดสินใจแล้วอนาคตกับลิเวอร์พูลปมหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้โดยงานนี้ The Atlantic สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดีประกาศข่าวเลยนะว่า Mohamed Salah ดาวยิงตัวจี๊ดทีมชาติอียิปต์พร้อมแล้วที่จะตอบรับข้อเสนอในการต่อสัญญากับต้นสังกัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกไปอีก1ปีในครั้งนี้ โดย Mohamed Salah ในวัย 22 ปีกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยจะเริ่มออกมาพูดพอตัดพ้อลิเวอร์พูลบ่อยครั้งในระยะหลังเนื่องจากว่ายังไม่มีความคืบหน้าในการยื่นข้อเสนอในการต่อสัญญารวมถึงล่าสุดหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ล่าสุดแหล่งข่าวเปิดเผยว่า Mohamed Salah ยินดีที่จะยอมรับการต่อสัญญากับลิเวอร์พูลออกไปอีก1ปีแม้ว่าใจจริงแล้วอยากจะได้ข้อเสนอในระยะยาวมากกว่านี้ก็ตามทีตลอดจนรู้สึกหงุดหงิดใจกับหงแดงที่ยังคุณนะฮะหรือว่าคุยผ่านทางบรามี่อักบาสเอเจนต์ส่วนตัวมาอย่างยาวนานในครั้งนี้ สำหรับ Mohamed Salah ยังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่อง โดยในฤดูกาลนี้ทำไปแล้วมากถึง 13 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์จากการลงเล่น 20 นัดในทุกรายการ พาทีมนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกห่างมากถึง 9 แต้ม และก็เป็นทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสด้วยการชนะทั้งสิ้น 5 นัดในครั้งนี้ ทั้งนี้อุปสรรคในการต่อสัญญากับ Mohamed Salah ของลิเวอร์พูลเนี่ยคือเรื่องของค่าเหนื่อย ซึ่งปัจจุบันรับมากที่สุดในทีมสัปดาห์ละ 350,000 ปอนด์หรือประมาณ 15.4 ล้านบาท ซึ่งหากให้เพิ่มขึ้นอีกก็จะกระทบเพดานค่าจ้างของสโมสรในครั้งนี้ทันทีเลยนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ